มาซาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยไม่ปลื้มนักเตะตัวรุกของทัพช้างศึกหลังใช้โอกาสเปลืองจนทำได้เพียงแค่ชนะฟิจิ สาม ประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ สวัสดีนะครับขอต้อนรับสู่ช่องมุมธงขอบจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารรวมไปถึงคอนเทนต์ลูกหนังจากทั่วโลกมาฝากทุกท่านเหมือนเดิมก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับโดยวันนี้ขอไปเก็บตกควันหลงของศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับโดยเฉพาะพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยก็สามารถตีตัวผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จเข้าไปเจอกับอิรักนะครับหลังจากที่ล่าสุดครับเอาชนะทีมชาติฟิจิไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับแต่อย่างไรก็ตามชนะของทีมชาติไทยก็ไม่ได้ทำให้แฟนฟุตบอลหรือว่ากุนซือใหญ่อย่างมาซาทาดะอิชิอิปลื้มสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทีมชาติไทยมีโอกาสค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าทำได้เพียงแค่ชนะฟิจิไปเพียงแค่สามประตูต่อศูนย์เท่านั้นนะครับซึ่งสามประตูของทีมชาติไทยได้จากเบนจามินเจมส์เดวิสธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับรวมไปถึงปรเมศอาจวิไลนะครับซึ่งหลังจบเกมมาซาดะอิชิอิเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเกมนัดนี้นะครับว่าเอาจริงๆเนี่ยเกมนี้ก็ไม่ใช่ชนะที่ยากเย็นอะไรสำหรับทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะทีมชาติฟิจิเองก็ไม่ได้มีคุณภาพหรือว่าเป็นทีมระดับแนวหน้าของโลกนะครับแล้วก็ที่สำคัญพวกเขาแทบไม่ได้ออกมาเล่นต่างแดนเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเล่นในทวีปตัวเองเท่านั้นนะครับการที่ชนะนัดนี้จึงเป็นการชนะคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่เขาโฟกัสนั่นก็คือบรรดานักเตะในตำแหน่งตัวรุกนี้ใช้โอกาสเปลืองมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปรเมศอาจวิไลเจริญศักดิ์วงกรหรือว่าคนอื่นๆนะครับมีโอกาสทองหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์เพิ่มนะครับซึ่งหลังจบเกมในอิชิเขาก็บอกว่าได้มีการประชุมกับนักเตะทุกคนเรามีโอกาสมากมายในเกมนี้มันเป็นงานที่เราต้องแก้ไขต่อไปถ้า เจอเกมที่หนักแล้วก็ใหญ่กว่านี้โดยเฉพาะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ศักยภาพทีมในเอเชียในช่วงหลังถือว่าแข็งแกร่งมากๆเนี่ยนักเตะจะต้องคว้าโอกาสเหล่านั้นไว้ให้ได้นะครับแล้วก็จบสกอร์ให้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าการแข่งขันในระดับที่มันสูงมากยิ่งขึ้นเนี่ยโอกาสที่ทำประตูแต่ละครั้งมันมีน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันมีน้อยนักเตะทีมชาติไทยต้องพยายามแก้ไขแล้วก็ทำประตูให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ทีมชาติไทยจำเป็นต้องนำไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขให้ดีที่สุดเพื่อลุยศึกในรอบชิงชนะเลิศต่อไปนะครับส่วนในรายของปรเมศอาจวิไลนะครับที่พลาดโอกาสทองแต่อย่างน้อยสุดเขาก็มีชื่อในการทำประตูแล้วก็ทางอิชิเขาก็บอกว่าเขาได้มีการติดตามฟอร์มของเจ้าฟองปรเมศอาจวิไลตั้งแต่ไปค้าแข้งที่สโมสรจูบิโลอิวาตะนะครับในญี่ปุ่นซึ่งการฝึกซ้อมและก็การเคลื่อนตัวต่างๆของทางปรเมศเนี่ยทางสตาฟโค้ชของจูบิโลก็ได้มีการพูดคุยกับอิชิก็บอกว่าการเคลื่อนที่แล้วก็สภาพร่างกายต่างๆของ ปรเมศ อาจวิไลเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะครับแต่ว่าในจังหวะสุดท้ายก็ยังขาดขาดเกินเกินโดยเฉพาะจังหวะยิงประตูในพื้นที่สุดท้ายนั่นเองแล้วก็จังหวะที่เข้าได้เข้าเข็มปรเมศจำเป็นต้องมีการ มุ่งมั่นแล้วก็มีสมาธิมากกว่านี้แล้วก็จบสกอร์ให้ชัวร์มากกว่านี้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นจุดที่ทางมาซาดะอิชิอิเน้นมากๆนะครับเพราะว่าโอกาสทีมชาติไทยเมื่อวานเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็มีโอกาสที่จะยิงฟิจิได้ถึง สี่ ห้า ถึง เจ็ด ลูกเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าทำได้เพียงแค่สามประตูเท่านั้นดังนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ทางอิชิต้องไปปรับปรุงแก้ไขให้ทีมชาติไทยมีการจบสกอร์ ให้มีความเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับส่วนในเกมต่อไปที่จะเจอกับทางอิรักนั้นอิชิเขาก็บอกว่าในครึ่งแรกที่เขาไปดูฟอร์มเนี่ยนักเตะของอิรักแล้วก็ฮ่องกงเนี่ยไม่ได้โชว์ศักยภาพอะไรออกมานะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะประมาทอิรักซึ่งเป็นคู่ชิงชนะเลิศของทีมชาติไทยไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาก็เป็นทีมระดับต้นๆของเอเชียแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในทีมอิรักชุดนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นเราเขาก็ต้องไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขให้ทีมชาติไทยมีความพร้อมมากที่สุดนะครับก่อนที่จะลงสนามเจอกับอิรักนั่นเองนะครับโดยเป้าหมายของอิชิอิก็คือการคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งนี้มาครองให้ได้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักเตะแล้วก็เป็นของขวัญให้กับแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็ที่สำคัญถ้าเขาไม่สามารถพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพในครั้งนี้มาครองได้ก็มีโอกาสสูงที่เขาจะกระเด็นตกเก้าอี้กุนซือทีมชาติไทยนั่นเองนะครับส่วนโปรแกรมที่ทีมชาติไทยจะเจอกับอิรักเนี่ยก็จะแข่งขันวันที่เจ็ดกันยายนนี้นะครับเวลาสองทุ่มที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีหรือว่าสนามกลีบบัวนะครับแฟนฟุตบอลก็สามารถเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพลพรรคช้างศึกเราได้นะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางต่างๆทั้งไทยรัฐทีวี YouTube บี จี Sport แล้วก็ True Vision Now อีกด้วยครับสะดวกช่องทางไหนก็เชียร์ทีมชาติไทยแล้วก็มาลุ้นกันว่าพลพรรคช้างศึกจะคว้าแชมป์คิงส์คัพแล้วก็ป้องกันฟุตบอลรายการป้องกันแชมป์ฟุตบอลรายการนี้ได้หรือไม่ครับนี่เป็นควันหลงนะครับแล้วก็ข่าวสารความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากแฟนบอลในวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยครับ